L T Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision ด่วนคนจีนติดโควิดจากพม่าผ่านลาว รอบข้ามแดนเข้าจีน ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิดมานะครับ โดยเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมาคณะคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงหลวงน้ำทา ก็ได้ออกคำสั่งแถลงเกี่ยวกับชาวจีนสองคนครับ ว่าติดเชื้อโควิด โดยตำรวจจีนได้ตรวจจับขณะที่ลักลอบข้ามแดนจากบ่อเต็นเข้าไปประเทศจีน ชายชาวจีนสองคนเป็นชาวเมืองจางไจ่มณฑลฟูเจียน จากการตรวจสอบเส้นทางของชายชาวจีนทั้งสองคนนะครับ ก็พบว่าพวกเขาเดินทางไปทำงานในสถานบันเทิงจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่า แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน มีชาวพม่าพาลักลอบนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงที่บ้านมอน เมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้ว ซึ่งตรงข้ามกับจังหวัดท่าขี้เหล็ก พักอยู่จำนวน สาม วัน หลังจากนั้นก็ออกจากเมืองต้นพึ่ง หนุ่มจีนนั่งรถตู้ผ่านแขวงหลวงน้ำทา เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นแดนงาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา และเมื่อคืนวันที่ สอง ธันวาคม มีคนลาวสองคนมารับตัวชายชาวจีนสองคน ไปส่งทางช่องธรรมชาติ เพื่อลักลอบข้ามแดนไปในมณฑลยูนาน แต่ตำรวจจีนจับกุมตัวไว้ได้ จึงนำตัวชายชาวจีนสองคน ไปตรวจ พี อาร์ ซี ที่บ่อหาน พบว่าติดเชื้อโควิด หลังมีข่าวชาวจีนติดเชื้อโควิด คณะคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นแดนงาม ได้จัดตั้งและควบคุมจำกัดบริเวณคนภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษ และห้ามเข้าออกเป็นการชั่วคราว ทางด้านแขวงหลวงน้ำทาได้ออกคำสั่งชี้แจงให้กับประชาชนในเขตเมืองบ่อเต็น และเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นแดนงามครับ ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ แล้วก็ควรปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของสาธารณสุขแขวงหลวงน้ำทาครับ พบกันใหม่คราวหน้า LT Vision ถามข่าวลาวไทย
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย